สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน เรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ วันนี้มีชาวบ้านอยู่ภายในหมู่บ้านระพีนครตำบลบางกร่างอำเภอเมืองจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี บอกว่าเนี่ยมีผู้รับเหมาเนี่ยมาขุดเจาะถนนนะฮะและปรากฏว่าทำเอาถนนเละเทะเนี่ยทั้งซอยเลยนะครับ ไม่มีการปิดท่อ หรือมีการติดตั้งป้ายเนี่ยเพื่อป้องกันเหตุนะฮะ คนที่เดินทางใช้ถนนเนี่ยก็ลำบากนะครับ แถมยังมีการเรียกเก็บเงินจากชาวบ้านทุกหลังโดยอ้างบอกว่าเป็นค่าเชื่อมท่อระบายน้ำทิ้ง วันนี้เราก็เลยให้คุณเนยณัฐนิตนะครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านระพีนครตำบลบางกร่างอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะมีการร้องเรียนผ่านรายการค่ะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักกับการก่อสร้างถนนพร้อมวางท่อระบายน้ำในหมู่บ้านนะคะให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ผู้รับจ้างเนี่ยเข้ามาเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อประมาณสัก2 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็มีการขุดเปิดผิวจราจรเอาไว้ทั้งถนนเมนหลักรวมไปถึงซอกซอยทุกๆซอกซอยนะคะแล้วก็เปิดฝาท่อทิ้งเอาไว้แบบนี้สิ่งที่ชาวบ้านเขากังวลใจกันคือเรื่องของความปลอดภัยในระหว่างก่อสร้างดูค่ะนี่คือเศษเหล็กนะคะชิ้นส่วนเหล็กโผล่มาแบบนี้ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยคนเฒ่าคนแก่เยอะมากๆเคยเดินพลัดตกท่อก็มีนะคะและอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมากๆถึงกับขนาดที่ว่าต้องออกมารวมตัวกันพูดคุยแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังคือผู้รับจ้างรายเก่านะคะซึ่งตอนนี้หายไปแล้วมีการเรียกเก็บเงินทางชาวบ้านนะคะตามหลังคาเรือนต่างๆนะคะแต่ละหลังคาเรือนหลักพันบาทโดยอ้างว่าจะเป็นค่าที่จะต่อท่อน้ำทิ้งในบ้านของชาวบ้านมาเชื่อมต่อท่อเมนหลักที่กำลังก่อสร้างอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยผู้รับจ้างรายเดิมหายไปแล้วค่ะเป็นรายใหม่เข้ามาแล้วชาวบ้านเขาก็งงว่าแล้วเงินที่จ่ายไปจะต้องไปตามกับใครนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในมุมของชาวบ้านสะท้อนความเดือดร้อนกันหน่อยค่ะ
เดือดร้อนมากๆเลยค่ะฝนตกเดินไม่ได้เลยเนี่ยตกท่อก็เป็นแถวเลย
ก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ตอนทำท่อเนี่ย อันตรายกันหลายคนทุกซอยที่ลงไปนะ วันนั้นก็แฟนตาเนี่ยลงไปข้างหนึ่งถึงนี่เลยดีไม่หักขาไปส่งงานกลับมา
ทีนี้เหมือนจะมีประเด็นเรื่องของผู้รับจ้างชุดเก่าเรียกเก็บเงินชาวบ้านด้วยเขาบอกว่าค่าอะไรจ๊ะแม่
บอกจะเอาเป็นค่าท่อระบายน้ำในบ้านออกมา ที่เขาเก็บนะบ้านละ1,700บางบ้านก็ให้หมดบางบ้านก็ให้1,000
สภาพเดิมก็อยู่สุขสบายดีทุกคน happy ดีเพียงแต่ว่าปีหนึ่งน้ำมันจะท่วมพอท่วมแล้วไม่ถึง1 ชั่วโมงน้ำมันก็จะค่อยลดหายไป แล้วพอหลังจากเนี้ยมันก็เป็นสภาพที่คุณเห็นชาวบ้านเดือดร้อนหมดค่ะ ทุกซอยคุณไปถามได้ทุกซอยดิฉันคนหนึ่งที่เดือดร้อนแล้วก็อยากจะขอความเห็นใจว่าเอาบ่อน้ำพักเนี่ย มาเพราะว่ามันหายไปแล้ววันข้างหน้า ถ้าเราเดือดร้อนแล้วเราจะทำยังไง เปิดไว้ทุกซอยเลยแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกซอยไม่มีซอยไหนเสร็จเลยนะคะคุณดูท่อนั้น เป็นท่อที่ไม่ปลอดภัยเลย เด็กตกไปก็ตาย หมาตกไปก็ตาย ฝากร้องทุกข์กับบรรจงช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หมู่บ้านและพีนคร ให้ถนนนี่กลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะคะแต่ขอให้แบบ เอาบ่อของพี่คืนมาแล้วชาวบ้านไม่ใช่ว่าพี่คนเดียวที่เดือดร้อนเขาเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านค่ะขอให้บรรจงช่วย ข่าวช่วยด้วยนะคะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านระพีนครภายในซอยบางกรวยไซน้อย 48 ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของทางเทศบาลเมืองบางศรีเมือง พบว่าหมู่บ้านดังกล่าวเป็นลักษณะที่มีถนนเมนหลักหนึ่งเส้น และฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตรอกซอกซอยต่างๆ สำรวจพบว่าขณะนี้ภายในหมู่บ้านทั้งถนนเมนหลักและถนนภายในซอย ยังคงอยู่ในระหว่างการก่อสร้างและมีการเปิดผิวจราจร และขุดเปิดวางท่อเป็นหลุมลึกเอาไว้ทุกซอย ซึ่งบางจุดไม่ได้มีสัญญาณป้ายเตือนไม่มีเส้นกั้นแนวเขตป้องกันอุบัติเหตุเรื่องการพลัดตกลงไปในบ่อที่ขุดเอาไว้ มีเพียงแผ่นปูนที่นำมาวางไว้เพื่อให้ชาวบ้านใช้เป็นทางเดินเท้าชั่วคราวในระหว่างการก่อสร้าง แต่ก็พบว่าแผ่นปูนบางแผ่นก็ชำรุดเสียหาย ซึ่งหากลงน้ำหนักเดินเท้าเหยียบข้ามไปก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ขณะเดียวกันในวันนี้มีทีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ พร้อมกับสมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่ตรวจสอบรับฟังความเดือดร้อนของชาวบ้านร่วมกันด้วย ทีมงานมีการพูดคุยกับผู้รับจ้างที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างให้ข้อมูลว่าผู้รับจ้างชุดนี้เป็นชุดใหม่ที่ทางเทศบาลจัดหาเข้ามาดำเนินการก่อสร้างถนนและวางท่อระบายน้ำต่อภายในซอย ส่วนชุดเก่าขณะนี้ไม่ได้เข้าทำงานแล้ว ในส่วนประเด็นที่ผู้รับจ้างมีการเรียกเก็บเงินกับชาวบ้านแต่ละหลังคาเรือน โดยอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการต่อท่อน้ำทิ้งของชาวบ้าน มาเชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำบนถนนเมนหลักนั้น ทางสธ.ให้ข้อมูลว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนทางเทศบาลได้มีการเรียกผู้รับจ้างรายเก่าเข้ามาพูดคุย และให้มีการคืนเงินแก่ชาวบ้าน แต่ปรากฏว่าทางผู้รับจ้างขอเลื่อนเป็นวันเสาร์ที่ 14 กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกองช่างเทศบาลเมืองบางศรีเมืองก็เคยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว แต่ขณะนี้การก่อสร้างถนนพร้อมวางท่อระบายน้ำภายในหมู่บ้าน ยังคงอยู่ในระยะสัญญาการก่อสร้างโดยจะสิ้นสุดในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงเราก็ลงพื้นที่รับฟังความเดือดร้อนของชาวบ้านพร้อมๆกับทีมงานสสในพื้นที่ แล้วก็สทในพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการเปิดหน้าสู้แทนชาวบ้านเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอีกสักนิดนึงนะคะเนี่ยตรงนี้มีการขึ้นป้ายของทางเทศบาลเมืองบางศรีเมืองเอาไว้นะคะตามระยะสัญญาการก่อสร้างจะต้องสิ้นสุดในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วก็มีการระบุเอาไว้ด้านท้ายด้วยว่าอยู่ระหว่างก่อสร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชนค่ะ และนี่คือความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ ก็ฝากหน่วยงานในพื้นที่กำชับผู้รับจ้างด้วยค่ะ ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง เกรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
คุณผู้ชมช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับ ส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับ ส่งมาทางกล่องข้อความได้นะครับ ใครทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ